พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวภูเพียงยอก ต้นทางคือยอนซูยอก ปลายทางคือภูเพียงยอก แต่ว่าเฮาต้องนั่งรถไปลงวอนอินเจสายหนึ่งก่อน ยอกหนึ่งก่อน เฮาจั่งสิไปภูเพียงยอกได้พี่น้อง เว้าแล้วเฮาก็มาสแกนบัตรเข้าตามช่องนี้เลย ย่างให้ถืกช่องเด้อพี่น้อง เฮาก็ลงมาถ่ารถ นี่คือวิธีการเบิ่งสายรถไฟ นี่คือวิธีที่หนึ่ง เฮาอยู่ยอนซู เฮาสิไปวอนอินเจสายหนึ่ง เฮาถ่ารถไฟมาแล้วพี่น้อง เฮาขึ้นรถไฟ พี่น้องสังเกตดีๆ เด้อ หม่องที่มีสีชมพูนี่ เขาไว้ให้คนพิการกับคนท้องนั่ง เฮาอย่าไปนั่งเด้อ เขาสิแนมหน้าเฮา เฮานั่งได้เฉพาะที่บ่มีสัญลักษณ์ เอาแล้วเฮาลงวอนอินเจแล้วล่ะพี่น้อง นี่คือสายสิเปลี่ยนยอก เฮาย่างหาคำว่าภูเพียง ภูเพียงเห็นแล้วพี่น้อง สังเกตง่ายๆ นี่มันสิมีลูกศร ลูกศร แล้วเฮาสิเบิ่ง เฮาสินั่งรถสายสีน้ำเงิน นี่คือวอนอินเจ ที่เฮาอยู่นี่คือวอนอินเจแล้ว เฮาหาคำว่าภูเพียง บัดนี้พี่น้อง ปลายทางที่เฮาสิไปนี่คือภูเพียง เฮานั่งรถสายสีน้ำเงินอยู่พี่น้องตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 คือสถานีที่เฮาสิลงคือภูเพียงยอก พี่น้องที่เห็นเป็นสีๆ นี่คือสายรถไฟเด้อ สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีน้ำเงิน คือสายรถไฟที่เฮาสิขึ้น วิธีที่สอง สังเกตได้การว่าเฮาสิไปลงหม่องใด หม่องใด ยอกใด เขาสิบอกเฮาอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่พี่น้อง หน้าจอโทรทัศน์ของอันรถไฟฟ้า มันฮอดหม่องใดมันก็สิบอกเฮา เฮาสังเกต เอา มันบอกเฮาแล้วๆ ว่าภูเพียงพี่น้อง เฮาก็ลงบาดนี้ เนี่ย คำว่าภูเพียงสิ